ยัง ยังไม่เลิกแจกอีก กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoner Cast นะครับ โอ้โห กิจกรรมฉลอง หก ปีนะครับ ยังนะครับ ยังไม่เลิกแจกอีกนะครับ <laughs> กิจกรรมยังมาอีกเรื่อยๆเลยนะครับ นี่นะครับสำหรับกิจกรรมนะครับในรอบนี้นะ เป็นกิจกรรมหลักๆเลยคือแจก scroll legend เฉพาะ สามธาตุหลักเนี่ย อย่างละใบรวมกันเป็น สาม ใบเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของกิจกรรมกันนะครับผมอ่าสำหรับกิจกรรมฉลองครบรอบ หก ปีในรอบนี้นะครับ ชื่อว่ากิจกรรมกระดานเสี่ยงโชคในตำนานนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการสะสมแต้มนั่นแหละนะครับ โดย หนึ่ง วันเนี่ยผู้เล่นสามารถสะสมแต้มได้มากที่สุด ห้าร้อย แต้มนะครับผม โดยเงื่อนไขการสะสมแต้มเนี่ยก็คือสามารถทำได้ด้วยการใช้พลังงานหนึ่งหน่วยก็สายฟาร์มก็ลุยกันเลยนะครับ ใช้คำเชิญ arena นะครับ ก็ตี arena ได้ ห้า แต้มนะครับ ก็เยอะเลยนะครับ ใช้พลังงานหลุมมิติก็ได้ ห้า แต้มเหมือนกัน ในหมวดนี้สามารถที่จะเก็บได้มากสุดวันละ ห้าร้อย แต้มนะครับ แต่ว่าทางขวาเนี่ยมันมันมีวิธีรับแต้มโบนัสเพิ่มเติมด้วยนั่นคือการ summon monster สาม ดาวขึ้นไป หนึ่ง ครั้ง ก็จะได้ สิบ แต้มนะครับ ซึ่งทางขวาเนี่ยเก็บเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มี scroll แบบดองๆไว้ก็กดได้เลยนะครับ ถามว่าแต้มเหล่านี้เอาไปทำอะไรน่ะเหรอนะครับ นี่ครับ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่ากระดานเสี่ยงโชคในตำนานนะครับผม อันนี้คือในตำนานจริงๆนะ ตั้งแต่ Summoners War เปิดมาไม่เคยมีกระดานเสี่ยงโชคกระดานไหนที่ในตำนานขนาดนี้มาก่อนนะครับ ยังไม่หยุดแจกเห็นไหม <laughs> ก็รางวัลสูงสุดในแต่ละกระดานนะครับ นั่นก็คือ scroll legend ธาตุนั้นๆนะครับผม อ่าม้วน อ่าม้วนคัมภีร์ในตำนานนั่นเองนะครับ ของแต่ละธาตุ ซึ่งก็ถ้าเกิดว่าเราสะสมแต้มนะครับผมแล้วเปิดจนครบเนี่ยนะครับ ก็จะมีโอกาสได้ scroll legend ถึง สาม ใบเลยทีเดียว แล้วก็เป็นของแต่ละธาตุด้วยอย่างละใบนะฮะ และนอกจากนั้นคือมันมีพวกรางวัลย่อยๆด้วยนะ อย่างเช่นแบบหินหลอมเนี่ยนะครับก็น่าสนนะ อ่า scroll ธาตุไฟอะไรเงี้ยประจำธาตุนะครับ ก็น่าสนนะครับ อ่าเหรียญกิจกรรมก็เอาไว้แลกได้ด้วยนะ ก็เจ๋งนะครับ ถือว่าเจ๋งทีเดียวเชียวนะฮะ นี่ครับ โหรางวัลน่าน่าสนใจมาก โดยทุกวันนะครับ ก็คือผู้เล่นเนี่ยสามารถที่จะมากดเลือกช่องในกิจกรรมนะครับ แล้วก็สามารถกดเปิดนะครับ ในทุกๆวันเนี่ยจะเปิดฟรี หนึ่ง ครั้งนะครับผม แล้วก็หลังจากนั้นก็ต้องใช้แต้มสะสมเนี่ยในการเปิด ซึ่งเนี่ยฮะผมเปิดแล้วให้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ช่องยังไม่ได้อะไรเลยนะครับ แต่ว่ามันก็จะมันก็จะซ่อนอยู่ในนี้แหละสำหรับ Scroll Legend นะครับ อ่า ก็แนะนำให้เพื่อนๆที่แบบว่าตอนนี้เพื่อนๆเป็นสายฟาร์มอะไรเงี้ยก็มาฟาร์มกันได้เลยเพื่อเก็บแต้มนะครับ ได้วันละ ห้าร้อย แต้ม หรือเพื่อนๆที่สะสม scroll ไว้นะครับ ก็สามารถที่จะเปิด scroll ได้เลยเพื่ออ่าสะสมแต้มแล้วก็ได้รางวัลพวกนี้ในการเปิดอ่าพวกรางวัลจากกระดานในตำนานเนี่ยเป็นคล้ายๆของกำนันเพิ่มเติมนะครับ ก็มาลุยกันเลยนะครับ อ่าสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ เมื่อเราทำการเปิดกระดานได้ครบ สามสิบหก ช่องนะครับ เราจะได้พื้นหลังนะครับผมพื้นหลังฉลองครบรอบหกปีนะครับ น่าสนใจทีเดียว ก็เดี๋ยวภายในการอัปเดตครั้งหน้าเนี่ย เราก็จะได้รู้กันละว่า background อันนี้เป็นยังไงสวยมากแค่ไหนนะ เป็นเป็นเป็น background ของโปรไฟล์นะครับ อ่าแล้วก็นี่ครับกิจกรรมโบนัสนะคือหลังจากที่เราแบบสะสมทำการเสี่ยงโชคครบ สาม กระดานแล้ว เราก็สามารถที่จะใช้แต้ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แต้มเนี่ยในการแลก Energy หกสิบ แล้วก็ mana หกหมื่น ได้ด้วยโหเลขหกเต็มหมดแล้ว หกหก นะฮะอ่านอกจากนั้นกิจกรรมนี้ยังไม่หมดนะครับ กิจกรรมนี้ยังมีส่วนที่สองนะครับที่ชื่อว่าอ่าเป็นรางวัลตามภารกิจนะครับ ซึ่งถ้าทำภารกิจตามนี้แล้วนะครับ ก็จะสามารถที่จะได้รับรางวัลจากการสะสมความสำเร็จพวกนี้ด้วยนะครับผมนี่ฮะก็นี่นะครับผมทำสำเร็จไปแล้วสองภารกิจนะภารกิจแรกคืออ่าหมุนวงล้ออธิษฐานยี่สิบเอ็ดครั้งนะครับทุกๆวันก็จะหมุนได้หนึ่งรอบนั่นแหละก็หมุนหมุนไปเรื่อยๆนะครับเดวิมอนนะครับผมก็ได้รับเดวิมอนสามตัวก็จะถือถือว่าทำภารกิจนี้สำเร็จนะครับได้ได้รับหินหลอมหกก้อนนะครับก็สองสัปดาห์ก็สามารถทำได้หกก้อนแล้วนะครับอันนี้ก็คืออ่า อ่า Awaken นะครับผม monster ที่อ่าปลุกพลังขั้นที่สองนะครับตอนนี้ก็ผมก็เตรียมไว้หนึ่งตัวพอดี Awaken นะครับเจ้าแมวอ่าเจ้าตัว Fairy Queen ธาตุน้ำขึ้นมาปึ้งเรียบร้อยเลยนะครับค้นพบ dungeon ลับนะครับอันนี้ก็อ่าเปิดขึ้นมาได้นะครับเคลียร์หอสู่สวรรค์ชั้นหนึ่งร้อย normal หรือ hard mode นะครับซึ่งอันนี้ก็ จะเริ่มนับจากการเคลียร์ในการเปิดหอรอบต่อไปนะครับเข้าใจว่าน่าจะเป็นวันที่สิบห้าเดือนมิถุนายนนะครับการสร้าง rune ในระดับสูงนะครับถ้าเป็นผู้เล่นที่เป็นระดับห้าเลเวลห้าสิบขึ้นไปเนี่ยก็คือต้องสร้างต้องสร้าง rune นะครับผมในระดับ ระดับสูงที่สุดนะครับ ทั้งหมดสามสิบก้อนนะครับแต่เข้าใจว่าถ้าเป็นผู้เล่นระดับเลเวลต่ำกว่านั้นเนี่ยก็คือว่าสามารถสร้างในระดับต่ำกว่านั้นก็จะสามารถนับ quest นั้นได้เหมือนกันนะครับอันต่อไปคือได้รับ rune ในตำนานนะครับอันนี้ก็คือฟาร์มมังกรไปเดี๋ยวก็ออกมาเองนะฮะ ได้รับหินลับหรือว่าอัญมณีในตำนานอันนี้ผมก็ลงสามหัวไปเดี๋ยวเดี๋ยวก็ออกมาเองนะครับแล้วก็อันสุดท้ายของหมวดนี้ก็คือวิวัฒนาการ monster เป็นหกดาวนะครับซึ่งอันนี้ก็สำหรับสายสายฟาร์มมันเนี่ยเป็นโอกาสดีในการปั้นโตขึ้นมาเป็นหกดาวนะครับก็รีบๆทำกันซึ่งพอเราทำภารกิจนี้ได้ครบหกครั้งแล้วนะครับก็สามารถแลกรางวัลได้ตามนี้เลยโอ้โหน่าสนใจมากทีเดียวมีถึงเดวิมอนเลยเชียวละนะครับ อ่าเดี๋ยวขอย้ำนิดนึงนะครับจะมีกิจกรรม ซี เอส อาร์ ของ Summoners War นะครับช่วงอ่าประมาณสักกลางเดือนนะครับผมกลางอ่ากลางเดือนอ่ากลางเดือนนี้นะครับซึ่งก็จะมีรางวัลเนี่ยนะครับแจกมาด้วยนั่นก็คือหน้ากาก Summoners War แบบนี้นั่นเองนะฮะเป็นโอกาสแล้วนะครับก็เป็นกิจกรรมเพื่อสังคมนะเดี๋ยวยังไงก็รอติดตามกันต่อไปนะฮะก็ใส่เอาไว้กันโควิดกันฝุ่นได้ค่อนข้างดีเลยนะฮะก็แนะนำนะครับรอชมกิจกรรมได้ที่ Summoners War Official Fan Page เลยนะครับก็น่าสนใจทีเดียวแต่นอกจากนี้มันยังไม่หมดนะครับกิจกรรมเนี่ยหกปีเนี่ยจัดเต็มทุกวันนะฮะกิจกรรมนี้มัน เอ่อยังมีส่วนอื่นๆด้วยอีกนะครับนี่ฮะก็คือภาพรวมของกิจกรรม หก ปีในรอบนี้ก็มีแจกอะไรบ้างนะครับแจก legend สามธาตุหลักสาม สาม อ่า สามม้วนนะครับหินสนับสนุนการตีบวกนะครับแล้วก็นอกจากนั้นยังมี อี เอ็กซ์ พี กับ mana คูณสองนะครับแล้วก็แบบ drop essence คูณสองอีกนะครับเพิ่มจำนวนการ drop เจ้าตัวหินจากจากเจ้าเจ้าเจ้าตัวหนอนธาตุอีกนะคูณสองนะเพิ่มแต้มเพิ่มแต้มกิลโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นตารางก็ตามนี้เลยนะครับตารางก็ตามนี้เลยนะครับรายละเอียดคร่าวๆนะครับผมนี่ครับก็อันนึงที่น่าสนใจมากนะผมแนะนำเลยสำหรับผู้เล่นทุกคนนะก็คือการตี rune ถึงบวกหกเนี่ยตอนเนี้ยตีถึงบวกหกฟรีแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยการตีขึ้นไปถึงบวกหกเนี่ยโอกาสจะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วมี rune อะไรได้มาปุ๊บรีบตีก่อนเลยนะครับรีบตีเข้าไปเลยนะครับแล้วก็นี่ฮะมันก็จะมีไอ้เจ้าตัวหินนี่ด้วยนะหินตีตีบวกนะอันนี้คือเป็นหินเพิ่มพลังนะครับผมที่จะช่วยเพิ่มระดับความสำเร็จในการเพิ่มพลังด้วยนะครับก็ตั้งแต่ตีบวกเจ็ดขึ้นไปเนี่ยถ้าใช้หินก้อนนี้ช่วยโอกาสสำเร็จก็จะมากขึ้นไปด้วยนะครับช่วงเวลาร้อนระอุก็ตามในตารางนี้เลยนะครับอ่าก็จะมี mana คูณสอง อี เอ็กซ์ พี คูณสองนะครับการ drop essence คูณสองนะครับช่วงนี้ก็อันนี้ก็เป็นเวลาสำคัญที่จะเอาไว้ทำการ awake monster ได้ค่อนข้างดีแล้วล่ะนะครับอ่ามีการ drop นี้ด้วยนะครับวัตถุดิบ dungeon อ่ารอยแยกนะครับอันนี้ก็เอาไปเก็บพวกอะไรนะพวกหินอาจจะทำหินหลอมทำโฮม skill Homunculus อะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยได้ดีขึ้นนะครับอ่าแต้มเกียรติยศนะครับอันนี้ก็เป็นของฝั่ง Guild War นั่นเองนะฮะก็เป็นช่วงเป็นช่วงกิจกรรมสำคัญนะครับก็เพื่อนๆคนไหนที่เล่นเกมนี้อยู่นะหรือว่าที่คิดว่าจะกลับมาเล่นแล้วจาก Summoners War เป็นนานคิดถึงบ้านจังกลับมาเลยครับตอนนี้ครับกิจกรรมหกปีเนี่ยมันยังนะครับมันยังไม่หยุดแจกอีก <laughs> แจกมาเรื่อยๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็คิดว่ากลับมาเล่นแล้วก็ตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีในการที่จะอัปเกรด ไอ ดี อย่างรวดเร็วเลยนะครับแล้วก็ทางกลางตอนกลางเดือนนี้นะครับ Summoners War ฉลองครบรอบหกปีเนี่ยมีกิจกรรมทำเพื่อสังคมแจกหน้ากากที่ให้ชูให้ดูนี่นะครับก็เดี๋ยวติดตามกันครับที่ Summoners War Official Fan Page นะครับผมจะใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับกลับมาเล่นกันเยอะนะเพื่อนๆกิจกรรมเยอะขนาดนี้นะครับก็ช่วงนี้อย่าลืมทั้งฟาร์มทั้งมี scroll สะสมไว้ก็เปิด scroll สะสมแต้มนะครับขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีได้ scroll legend และเปิดได้ห้าดาวสมดังใจปองด้วยนะครับวันนี้ก็เท่านี้นะครับสำหรับกิจกรรมฉลองครบรอบหกปีนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าครับผมวันนี้ผม Two Noobs ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย